บริษัทปูแดง หนึ่งหกแปด ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ธุรกิจระบบเครือข่าย มีมากกว่าเจ็ดสิบเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบเนาะ เจ็ดร้อยกว่าบริษัทแล้วครับท่านผู้ชมครับรู้ไหมครับ มีคนทำเครือข่ายวันนี้นะฮะตั้งสิบห้าล้านคนแล้วครับ ยอดขายเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะปีที่แล้ว เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านครับ ถ้าธุรกิจนี้ไม่ดีจริง คุณคิดว่าจะมีคนมาทำไหมครับ เอาตัวอย่างง่ายๆครับ วันนี้ท่านอย่าพลาดนะเรามีผู้นำที่มีประสบการณ์ทำการทำเครือข่าย แล้วบุคคลบุคคลพวกนี้นะครับทำไมย้ายค่ายเป็นว่าเล่น มันสาเหตุจากอะไรเหรอครับ สาเหตุจากตัวเขาเหรอครับ ทำไมผู้นำถึงย้ายโน่นย้ายนี่ตัวเขาเองหรือเป็นเพราะอะไรฮะ ท่านอย่าพลาดครับ เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่าครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับวันนี้ผู้นำหลั่งไหลเข้ามาที่ปูแดงหนึ่งหกแปดมากเหลือเกิน แต่ละคนเขามีประสบการณ์ผ่านมาแล้วหลายหลายบริษัท ก็แสดงว่าทำไมเขาถึงย้ายค่ายกันเป็นเพราะอะไรครับเรามาถามเขากันดีกว่าครับนั่นคือคุณมีชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมาจากไหนครับ
จังหวัดอุดรธานีครับ
เรียนจบ
ปริญญาตรีครับ
ด้านอะไรครับ
ด้านการบัญชีครับ
การบัญชีเนาะ
ครับผม
อ่ะปัจจุบันนี้ทำงานอะไรครับ
รับราชการครับในตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลังระดับเจ็ดที่อบตเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
ทุกวันนี้ยังทำอยู่เหรอ
ยังทำอยู่ครับ
โอ้นะฮะแสดงว่า รับราชการมากี่ปีแล้ว
สิบเก้าสิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปีวันนี้เงินเดือนสุดท้ายเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ยังทำอยู่นะ
ยังทำอยู่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน บาทพอกินไหมถามจริงๆฟังดูดีนะ
ไม่พอครับ ครับ
ตั้ง สองหมื่น กว่า
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับเพราะจริงๆแล้วคนเขาคิดว่างานราชการเนี่ยเป็นงานงานที่คือมันมั่นคงนะฮะ
อืม อ่า
แต่ในเรื่องของรายได้นั้น ระบบราชการปีหนึ่งก็ได้เงินเดือนขึ้นแต่ประมาณปีละสองครั้งครั้งหนึ่งก็
อ่า
ห้าหกร้อยบาทอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
สองครั้งก็ประมาณพันเศษ
อืม
มันก็ไม่สามารถจะ ทำให้ครอบครัวของเราอยู่ดีมีสุขขึ้นมาได้นะครับ
อืม
ผมก็จึงได้มาเข้าสู่ระบบเครือข่ายซึ่ง
อ๋อ
แฟนผมเองเนี่ย
ก็แสดงว่าดิ้นรน
ครับผม
จริงไหมอาชีพเก่าเราก็ทำไป
ครับ
เพียงแต่ว่าต้องหาอาชีพเสริม
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คุณมีความคิดเหมือนมีชัยไหมครับ เขาไม่หยุดนิ่งเห็นไหมฮะในเมื่อรายได้ไม่พอเราจะอยู่แบบเดิมๆเหรอ ไม่คิดต่อสู้ไม่คิดทำอะไรบ้างเหรอ วันนี้ครับคนมีชัยไม่คิดแบบนั้นครับเอาละเข้าสู่เครือข่าย ครั้งแรก เป็นยังไงครับ
แรกๆนะก็ดีครับ
อืม
พอบริษัทเนี่ยผู้ดังบริษัทนี้จะดังมาก
อืม
ปรากฏว่าได้สักระยะหนึ่งผมก็มีรายได้ก็นั้นก็เป็นหลักแสนนะครับ
โอ้รายได้หลักแสนเลยเหรอ
เมื่อประมาณเจ็ดแปดปีที่ผ่านมานะครับ
เออ อ่ะ กี่เดือนแซงเงินเดือนประจำที่ทำเครือข่าย
ครับ ประมาณหกเดือนถึงเจ็ดเดือนครับ
หกเจ็ดเดือน
ครับผม
แซงรายได้ของตัวเองเลย
ครับผม
โอ้โหตอนนั้นมองเห็นอนาคตหรือยัง
มองเห็นแล้วครับว่านี่แหละคือว่า
อืม
เรารับราชการเนี่ยเรามีแค่หนึ่งกระเป๋า
อ่า
แล้วเราทำที่เครือข่าย ซึ่งมันมากกว่าเงินเดือนถึงห้าหกเท่า
ห้าหกเท่าโอ้โหแสนกว่าบาท
ครับ มาได้ ครับได้อีกกระเป๋าหนึ่ง
<laughs> เออ
ผมก็บอกว่าครอบครัวผมเนี่ยอยู่ดีมีสุขแล้วล่ะ
โอ
แต่พอวันดีคือดีมานะครับ
้
ปรากฏว่า
อ่า
ผู้ประกอบการผิดกันครับ
อะ
ผิดกันครับ
ผิดกันไหมไม่เข้าใจฮะ
ปรากฏว่า
ทะเลาะกันหรืออะไรอ๋อทะเลาะกันอ่าฮะฮะ
ทะเลาะกันครับทะเลาะกัน พอทะเลาะกันเสร็จแล้วก็ ก็หนีออกจากบริษัทไป
โอ้คือ เราทำงานของเราดีๆอยู่แล้วถูกไหมครับมันไม่เกี่ยวกับเรา
ครับผม ครับผม ครับ
แต่มันเป็นเชื้อมะเร็งภายใน
ครับ
คือเขาเรียกองค์กรภายใน
ครับผม
คือผู้บริหารกับผู้บริหารพูดตรงๆก็คือทะเลาะกันเอง
ครับ
ส่งผลถึงเราด้วยเหรอ
ครับผม
มันเกี่ยวอะไรคนเนี่ยเขาทะเลาะกันเรื่องเขาสิ
ค <laughs> ราวนี้คือคนที่ออกไปในในเรื่องของการบริหารองค์กร
อ่า
เจ้าของบริษัทเองซึ่งไม่มีความรู้ในเรื่องของ เอ็ม แอล เอ็ม
โอ
นะครับ
้
เราก็ทำเองก็ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยเข้าสู่ระบบ ขายตรง
อืม
คือขายชั้นเดียว
เหลือชั้นเดียว
นะครับ ครับเหลือชั้นเดียว
โอ้เจ้าของสินค้า
ทั้ง ครับผม
ถูกไหมครับเขาไม่มีประสบการณ์การทำ
ครับผม ใช่ครับ
ถูกไหมทะเลาะกับกลุ่มผู้นำอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับผม
โอ
ซึ่งทางเราเองก็มองว่าโอ้ถ้าเป็นขายชั้นเดียวเนี่ย
้ อืม
เราเคยได้หลักแสน
อืม
เอาไปมาหลักหมื่นมันก็จะไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เราก็คงไม่ไหวแล้ว เราก็คงต้อง
เออ
มองหา เอ็ม แอล เอ็ม ยี่ห้ออื่นบ้างอย่างนี้นะครับ
โอ้คือเลิกจากโน่นเลย
ครับผม
ไปหาบริษัทใหม่
ครับ
อ่ะเป็นยังไงครับผ่านกี่บริษัทฮะ
เพราะ พอไปหาบริษัทใหม่คราวนี้ก็มาเข้าสู่ในเรื่องของ
อืม
อ่าเกี่ยวกับการเกษตรก็เข้ามาสู่เบสห้าเก้านะครับเบสห้าเก้าเนี่ยทำได้ประมาณไม่ถึงปีนะครับ
อื ม ครับ
ก็ประมาณได้แสนกว่าบาท
ก็ได้เดือนละแสนกว่าบาทเหมือนกัน
ครับแสนกว่าบาท
โอ้สุดยอด
พอช่วงที่จะมีปัญหาเนี่ย
อ่า ครับ
ได้คุยกับแฟนเราว่า ปีนี้ไม่ไม่หลักสามละไอ้สามแสนเนี่ยไม่ได้แล้ว
อ่า
ครับเพราะปูแดงช่วงนั้น work มากนะครับ คนเยอะๆมากเลยนะครับ
อืม อ่า
ก็เลยมีปัญหา
อืม
มีปัญหาช่วงหนึ่งนะครับ เราก็เลยตามผู้นำครับ ผู้นำของเราพาไปอีกบริษัทหนึ่ง
อ่า คืออยู่บริษัทเบสห้าเก้าเขาได้หลักแสน
ครับ ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ครับผม
ถูกไหมซึ่งไม่ใช่บริษัทเป็นผู้ก่อ
ครับผม
อันนี้ภายนอกเลย
ครับผม ครับผมภายนอกครับ
<laughs> จากข้างนอกเลย
ครับผม
นะฮะ เสร็จแล้วคุณก็แน่นอนชีวิตยังอยู่ถูกไหมฮะคุณก็ต้องดำเนินต่อไป
ครับผม ครับ ผู้
คุณก็เลยไปหาบริษัทใหม่
ครับ โดยผู้นำนี่เป็นคนพาเราไป
อ่าเป็นยังไงฮะ
ซึ่งผู้นำผู้นำพาเราไปเราก็มองว่าเขาคงจะพาเราไป ไปสำเร็จได้
อืม
นะครับ ไปครับ
คงจะดีอยู่แล้ว
ไปได้สักระยะหนึ่งปรากฏว่าบริษัทมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วของผู้ประกอบการอีกครับ
อ่า คือสองคนทะเลาะกันอีก
ครับผู้ประกอบการ
คือผู้ประกอบการกับผู้บริหารทะเลาะกันอีก
ก็ทะเลาะกันอีกครับ
อีดอบเดิม
อีหลอบเดิมครับอีหลอบเดิมเลยนะครับ
<laughs>
ปรากฏว่า
เออ
ช่วงนั้นก็มีรายได้เหมือนกันนะครับ
อืม อ่า
ได้ถึงสองแสนบาทต่อเดือน
โอ้ว้าอ่า
นะครับ ก็มีปัญหากันอีกผมก็บอกคุยกับทีมงานแล้วมองหน้ากันแล้วคราวนี้
อืม
ก็กลัวนะครับว่าทีมงานเองเนี่ย จะเชื่อเราไหมเพราะว่ามันมาหลายบริษัทละ
อ่า
เราจะไปอีกบริษัทหนึ่งทีมงานจะเอาอีกหรือเปล่า เรานั่งคุยกันตอนแรกผมคุยกับแฟนผมก่อนว่า
อ่า
เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเคยได้หลักแสนสองแสนสองแสนกว่าบาท
อ่า
เราไม่มีรายได้เลยออกมา
ก็แน่นอนละ
ครับก็มาคุยกับทีมงานว่า เอ้า เอามาแชร์ความคิดกันว่าเราจะทำอะไร
อืม
ถ้าเสียงส่วนใหญ่มีมติว่าทำอันนี้เราจะทำอันนี้เลย
อืม
ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่ปรากฏว่าเอาปูแดง
โอ้
ฟันธงเลยครับมาปูแดงเลยทั้งหมดเลย
อืมคือหลังจากที่คุณผ่านมาอีกหลายบริษัทเจอปัญหามากมาย
ครับ
ก็ต้องมาสมหัวกันก็พูดง่ายๆนะผู้นำนะ
ครับ ครับผม ครับผม
มาประชุม ก็ยกหัวข้อขึ้นมาก็คงหลายบริษัทอะนะแต่ลงท้ายที่ปูแดงหนึ่งหกแปดเนี่ยนะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
อ้าวปูแดงมันมีอะไรดีอ่ะ
ก็คือตอนแรกๆเนี่ยเราคุยกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดอย่างไรเอาของแต่ละบริษัทมาใครมีคิดถึงบริษัทไหนเอามา
อืม อ่า
แล้วก็มานั่งเป็นโต๊ะกลมแชร์ประสบการณ์กันว่า
อืม ครับ
ของใครอันไหนดีกันปรากฏว่าทุกคนที่นั่งอยู่ด้วยกันในโต๊ะกลมท่านบอกว่า
อืม อืม
มีบริษัทเดียวคือฟันธงมาเลยคือปูแดงบริษัทอื่นจะไม่เอา
เห็นพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ครับทั้งหมดเลยครับเป็นมติทุกคนเลยครับไม่มี
คือฟันธงลงไปเลยว่าต้องปูแดงเท่านั้น
ยี่ห้ออื่นมาปน ต้องปูแดงเท่านั้นครับ
โอ
เราจึงเคลื่อนมาทั้งขบวนเลยครับ
้ มันมีอะไรดีอ่ะ
หลักๆเลยนะครับแรกๆเนี่ย
อืม
ให้ความมั่นใจแก่สมาชิกก่อนเพราะว่าเราผ่านมาหลายตัวแล้ว
อืม
เอาเอารถบัสคันหนึ่งมาเลยนะครับมาที่บริษัท
เอาเขามาดูของจริง
ครับ ครับมาดูของจริงเลยมาที่บริษัท
อ่า อ่า
เอามาดูที่บริษัทของเราเนี่ยนะครับใหญ่โตโอโถงซื้อด้วยเงินสดร้อยร้อยสิบล้านบาท
อืม อืม
สมาชิกเข้าไปแล้วก็นั่งฟังการประชุมวันอาทิตย์
อืม
โอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะครับนี่คือความมั่นคงของบริษัท
อืมอืม อ่า
พอท่านประธานขึ้นไปพูดเนี่ย
อืม
ทำให้เกิดเขาเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่าโอ้ท่านประธาน
สร้างความมั่นใจอีก
ครับ ท่านประธานมีวิสัยทัศน์
อืม
สมาชิกก็มั่นใจขึ้นมาอีกนะครับ
อืม
แล้วพูดเรื่องแผนการตลาด สมาชิกก็บอกโอ้โหยิ่งจ่ายเยอะกว่าบริษัทที่เราเคยทำ นะครับหลังจากนั้นมาพูด
เอาเอาผมถามถามเรื่องแผนก่อนเพราะว่าคุณเป็นผ่านเอ็มมาเยอะ
ครับผม ครับผม
แผนที่นี่มันวิเศษยังไงคุณบอกจ่ายเยอะจ่ายยังไงมันวิเศษตรงไหน
คือมันจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนนะครับ
อ่าฮะ
จ่าย นั่นจ่ายนี่สี่ชั้นห้าชั้นห้าสี่อย่างห้าอย่างหกอย่างไปอย่างนี้ไป
อ่า
จนเรียกว่าเอ้า
มีอะไรจุดเด่นในแผนตรงนั้นเนี่ย
เออก็คือในเรื่องของคือจ่ายนอกจากการจับคู่แล้วนะครับยังครับยังมีในเรื่องของคับแบทชิ่ง
จับคู่ อ่า matching อ่า matching มันมีอะไรวิเศษ
นะครับ เรื่องของในเรื่องของขาอ่อนขาแข็งเนี่ยนะครับ
อ่าอ่าขาขาอ่อนก็เอาเอา matching ก่อน matching ก่อน
อาการวิสตอง ครับลูกหลานเรียนหลนเนี่ยนะครับ
อ่าแล้วอะไรอีก
แล้วก็ เรื่องของวิกสตองขาอ่อนขาแข็ง
อ่ะไม่ใช่คือจ่ายลูกหลานเหลนถูกไหม
ครับ
ก็เรียกเป็นชั้นล่าง
ลูกหลานเหลนหลน
อ่าชั้นบนมีไหม
มีครับมีแม่และยายครับ
หมายถึงว่า
ซึ่ง ซึ่งบริษัทอื่นไม่มี
แบบไหน
นะครับ
นั่นคือคือจุดเด่นถูกไหมครับ
ครับยุติเด่นครับในความแตกต่างใน
อ่า
แผงกระดาษตรงนี้ซึ่งบริษัทอื่นก็จะมีเหมือนกัน
อ่า
หลายๆบริษัทครับ ลูกหลานเหลนโหลนลูกของโหลนแต่ของปูแดงแตกต่างนะครับจากบริษัทอื่นก็คือนอกจากมีห้า
อ่า
ห้าชั้นแล้วนะครับมีชั้นข้างบนนี่คือชั้นแม่
อ่า ชั้นแม่
หลังจากชั้นแม่แล้วมีชั้นยายอีกนะครับนี่
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่า สิบสิบนะครับ
สิบสิบ
ครับผม
คือแม่ได้เราก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ยายก็คือแม่ของแม่
ครับผม
ยาย
ครับผมได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เคยเจอไหมแผนอย่างนี้
ไม่เคยเจอครับ
ผ่านมาแล้วตั้งเยอะ
ไม่เคยเจอครับแล้วก็
อืม
คุยกับทางทีมงานว่า เอา เราคิดความเห็นแต่ละคนเป็นยังไงโอ้โห ผมไม่เคยเจอแผนอย่างนี้เลยถ้าอย่างนี้ไม่ทำไม่ได้ละ
อืม โอ้ ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ครับผม
เอออ่า
นอกจากนั้นก็มีในเรื่องของ วิกสตองนะครับเรื่องขาอ่อนขาแข็งนะครับก็ว่าโอ้ก็โอเคจ่ายจ่ายจ่ายเยอะเหมือนกันนะครับ
อ่า อืม
ทีมงานก็บอกพอกลับไปแล้วโอเคทุกคนว่ายังไง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากนั้นก็
ไม่มีข้อแม้เลย
ไม่มีข้อแม้เลย
โอ้อ่าฮะ
แล้วเราก็มีหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งนะ
อ่า
หลักสูตรคอร์สของบริษัท
ออกขบวนการอบรมอีก
ครับ คนไม่ธรรมดาแล้วครับนี้
อ่าฮะฮะ
สมาชิกก็บอกว่า
อ่ะคุณอยู่หน่วยราชการตั้งเยอะแล้วผ่านเครือข่ายมาเยอะ ขบวนการฝึกอบรมที่นี่ต่างกันตรงไหนอ่ะแล้วก็อบรมเหมือนกัน
คือระบบราชการนะครับ คนเข้าอบรมเนี่ยมีหน้าที่นั่งฟังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียว
ครับฟังอย่างเดียวครับ
หลับบ้าง
ครับ
ตื่นบ้าง
ถ้าจะเป็นข้อซักถามหน่อยก็จะเป็นระดับผู้ใหญ่นะครับ
โอ้
เด็กๆเราก็ฟังไปบางทีหลับบ้างบางทีแอบไปทำธุระอย่างอื่นบ้างนะครับพอได้ให้นายเขารู้ว่าไปอบรม
อืม เออ อืม
นะครับความรู้ที่ได้มาก็มีบ้างนะครับในเรื่องมาพัฒนางานที่เราทำ
อืม
นะครับแต่ในเรื่องของ หลักสูตรของบริษัทคือคอร์สคนไม่ธรรมดาครับในเรื่องไม่ได้เรื่องของจิตใจด้วย
อ่า
ครับจิตใจในเรื่องของจิตใจตรงนี้นะครับ มันได้ทั้งมิตรนะครับได้ทั้งญาติพี่น้อง
อืม
ได้ทั้งครอบครัว
โอ้
นะครับได้ทั้งครอบครัว
จริงๆคือไม่ได้สอนเน้นเรื่องการทำมาหากิน
ครับผมอย่างเดียวเลยนะครับ
อื ม
คราวนี้ผมก็เลยมามองอย่างที่น้องที่น้องปิยวัฒน์ได้พูดไปนะครับในวันนั้นผมก็มาคิดถึงลูกผมเองนะครับ
อืมอืม โอ้โห
ซึ่งตัวนี้ก็กำลังเริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้ว
อ่า อายุเท่าไหร่อะ
อ่าสิบสี่แล้วครับ
สิบสี่แล้วเนาะเออ
เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วคราวนี้ผมก็มองว่า
คือคือชี้นิ้วสั่งงานเริ่มไม่ได้แล้ว
ครับ เริ่มพูดยากแล้วครับ เริ่มเถียง
<laughs> เออเรื่องมีเสียงแล้ว
พอพอเริ่มเถียงแล้วก็เลย
เออ อืม
คุยกับแม่เขาว่าเอ๊ะต่อไปเราคงต้องเอาลูกเราเข้าคอร์สหลักสูตรนี้ละมั้ง
อืม โอ้โห
นะครับผมว่า
อืม
ไปเห็นน้องปิยวัฒน์เข้าแล้วก็ว่าลูกเราก็น่าจะเป็นไปได้ซึ่งตรงนั้นเราอาจจะได้ลูกที่น่ารักของเรา
อืม
รักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ
โอ้โหนี่คือขบวนการฝึกอบรม
ครับผม
ถูกไหมครับ แล้วเรื่องสื่อ
เรื่องสื่อเนี่ยนะครับผมมองว่ามีหลายๆบริษัทนะครับก็มีสื่อเหมือนกัน
อืม
บางบริษัทก็ไม่มี หลายๆบริษัทที่ผมทำมาไม่มีสื่อครับ
ไม่มีสื่อ
เขาบอกว่าไม่จำเป็น
โอ้
ครับสื่อไม่จำเป็น
ใช้ดีบอกต่อทำแบบเก่าๆอ่า
ครับบริษัทใช่ครับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทไม่จำเป็นต้องมีสื่อเลย
อ่า
เออของเราเนี่ยไม่มีสื่อก็ได้แต่ผมมองดูว่าไม่ใช่ครับเพราะสื่อเนี่ยนะครับ
อืม
คนเนี่ยสามารถมองได้นะครับโทรทัศน์จานดาวเทียมอะไรต่างๆคนเขามีหมดครับบ้านนอกบ้านนาบนภูเขาเนี่ยมีหมด
อืม
นะครับปรากฏว่า
อืม
ไปเห็นปูแดงตลอดตลอดเขาก็โทรมาเขาเห็นปูแดงปูแดงตลอดนี่มันก็สามารถสื่อสารได้ว่า
อืม เขาเรียกว่าแบรนด์ติดตลาด
ครับที่ตลาดครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเรื่องราคาสินค้าเกษตรกรเขาเป็นยังไงรับได้ไหม
โอ้รับได้ นอกจากคุณภาพดีแล้วนะครับราคาสินค้าถูกด้วย
โอ้
ซึ่งแตกต่างจากบริษัทอื่นนะครับขวดละสามร้อย
อืม
สี่ร้อยต่างของเรานี่ถูกๆบ้างเองร้อยกว่าบาทเองนะครับ ในตรงนี้ผมก็เลยมองว่าว่าผมก็เลยย้อนนิดนึงครับ
อ่า
เมื่อวานนี้พอดีผู้บังคับบัญชาผมไปลานะครับ
อ่า
ลาผู้บังคับบัญชา
อืม
ผู้บัญชาถามว่าไปไหนผมไปธุระที่ปูแดงผู้บังคับบัญชาถามว่า เออผมชื่อเล่นชัยนะครับ
อืม
หัวหน้าเนี่ย จะให้ตำแหน่งเธอสูงขึ้นอีกทำไมเธอไม่เอาทำไมเธอไปทำปูแดง ผมเลยบอกว่าหัวหน้าครับ ท่านครับ ปูแดงให้ผมได้มากหลายๆอย่าง
อืม
ผมว่าอย่างเงี้ย ผู้บังคับบัญชาผมอึ้งเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าที่ที่ผ่านมาครับผมเคยได้กับปูแดงสร้างบ้านด้วยเงินสดราคาสองล้านบาท
โอ้โห
สมัยเวียนห้าเก้านะครับ
อ่าฮะ
ได้รถยนต์อีกหนึ่งคัน
โอ้
นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีรายได้ทำได้ได้สองเดือน
อืม
มีรายได้หลักแสนต้นๆแล้วครับ
ครับ
ในปูแดงกระโดซานนะครับ
อืม
แล้วก็ได้สิ่งที่ผ่านมาก็ได้ไปเที่ยวหลายๆแห่งไม่ว่าในประเทศและต่างประเทศ
อืม
อย่างมาเก๊าฮ่องกงนะครับในประเทศก็เยอะแยะนะครับสวนนงนุชอะไรต่างๆพัทยาต่าง
อืม หัวหน้าฟังแล้วอึ้งไหม
นะครับ อึ้งเลยครับ
อ่า ครับอ่ะวันนี้มีอะไรจะเชิญชวนเชิญครับคุณชัย
ครับผม ผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านที่ชมในรายการนี้อยู่นะครับก็ขอสมัครเป็นสมาชิกของปูแดงไคโตซานนะครับซึ่งเป็น สินค้าที่มีคุณภาพราคาถูกนะครับบริษัทเนี่ยมั่นคงนะครับผู้บริหารเนี่ยสุดยอดนะครับ กับทีมงานของทีมงานของผมเองกับทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับมีการประชุมด้วยระบบ video conference นะครับช่วยทีมงานได้ทุกภาคในทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ขอให้ไม่ได้มั่นใจเลยว่าปูแดงไคโตซานไม่สามารถให้ทุกท่านผิดหวังได้นะครับสำเร็จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ท่านผู้ชมครับ เป็นไงครับฟังดูแล้วนี่ครับเขามีงานประจำอยู่ แต่รู้จักใช้เวลาแบ่งบางส่วนมาใช้ รายได้มากกว่าประจำ ตั้ง ห้าหก เท่า ท่านผู้ชมล่ะ คิดต่างกับเขาบ้างไหม หรือว่าท่านยังอยู่แบบเดิมๆผมไม่โทษท่านล่ะครับ แต่ท่านอย่าบ่นนะครับว่าของแพง แต่คนใช้เขาไม่บ่นล่ะครับ
ครับ
เพราะเขามีรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าไงครับ ทองบาทละสามหมื่นเขายังซื้อได้ครับ แต่ถ้าชีวิตคุณยังอยู่เดิมนะฮะ ซื้อยากครับไม่ใช่ไม่ได้ได้เหมือนกันครับแต่ซื้อลำบากแล้วครับ นี่คือโอกาสของท่านครับท่านผู้ชมครับ โทรเข้ามาหาสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบ ยินดีและดีใจด้วยครับคุณชัย
ครับสวัสดีครับ
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส ที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ ผู้นำของเราหลังจากที่หลั่งไหลมาที่บริษัทเรา ทุกคนก็จะพูดถึงคอร์สขบวนการฝึกอบรมคนไม่ธรรมดา จริงๆเป็นคอร์สที่สุดยอดจริงๆฮะวันนี้บริษัทเราไม่ได้เน้นว่าจะทำมาหากินหารายได้อย่างเดียวไม่ใช่ครับ ผมจะเน้นเรื่องสถาบันครอบครัวครับ ดูตรงไหนด้วยครับ ใครทำที่นี่ประสบความสำเร็จหนึ่งคน ผมจะให้ไปเที่ยวทั้งครอบครัวครับ เชิญสิครับ เอาละ เรามาดูคอร์สที่เขาคือเขากล่าวขานตลอดนะฮะคือคอร์สคนไม่ธรรมดา วันนี้ผมขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
ศูนย์เจ็ดสองสี่เก้าสอง ห้าสามหกหนึ่งสองเจ็ด
แม้ในค่ำคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไร ตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝัน is a dreaming แม่นบอ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมภูดิน จังหวัดยโสธร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลักสูตร ทะลุจุดเดือดสู่คนไม่ธรรมดา จังหวัดนครราชสีมา เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที